โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ นี่ก็ไปอยู่กันในเกม Cooking Simulator นะคะ วันนี้วินน้อยจะมาเป็นเชฟกระทะรั่ว 1 วันนะคะ ห้องครัว 2 ที่นะคะ วินไม่ชอบที่เก่า วินชอบแบบสไตล์ modern นะ อันนี้เป็นกำแพงที่ ค่อนข้างที่จะขรุขระสไตล์ modern นะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะก็คือแบบอยู่ในเมืองนะคะ ตรงนี้คอนโดอยู่คอนโดบรรยากาศดีดูดีนะคะ เวลาก็ดูไม่ออกนะคะ แต่ว่า โอเค modern ใช้แท็บเล็ตของแท็บเล็ตว่าแล็ปท็อปนะคะ วันแรกนะคะสำหรับที่เราจะมาทำอาหารขอเป็นเอาง่ายๆเอาเป็น tomato soup แล้วกัน นี่คือเมนูที่เรามี chicken อะไรสักอย่าง น้ำมันไก่นะคะ น้ำมัน เราก็เอามาวางนี้ โอ้โห เสียง แล้วก็มีเกลือนะ โอ้ยตรงนี้หมดเลย นี่เกลือเอามาวางไว้ก่อนนะ ไว้เวลาทำนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะคะ พริกไทยดำนะคะ มันหยิบไม่ได้ มันหยิบได้ทีละอัน โอเค พริกไทยดำ แล้วก็ผงพริก อันนี้ใช่ไหม โอเค แล้วก็อะไรต่อนะ ก็จะมี tomato แล้วก็ onion นะคะ tomato เท่าไหร่นะ 960 โอ้ ตรงนี้ก็มี 960 เอาหาอะไรใส่ไหมนะ มันมีอะไรให้ อุ๊ย ว้าว สไตล์ modern นี่ไง นะ เอา big pot ไป เอาไปใส่ 960 นะ อันละ 120 960 1 2 3 4 5 6 7 8 น่าจะเกินแล้วนะ โอเค น่าจะเกิน 960 เป๊ะเลยอะโอย onion มีไหม ไม่มีแล้วเหรอ มีอันจิ๋ว มี onion onion เท่าไหร่ 120 อันหนึ่ง แค่นี้เองเหรอ เอาแล้วก็ไม่บอกนะ ใส่ วางไว้ตรงนี้ก่อน เตรียมของ เตรียมของ วิธีการทำเขา บอกว่าต้อง ใส่พวกเนี้ยไปใน pot นะคะ ใส่ทุกอย่างเนี่ยนะไปใน pot ก็คือ แล้วก็ต้ม 60 วิ แล้วก็ ปั่น blend นะ blend ใส่ ครีม ซอสครีม 150 ซึ่งอะไรคือซอสครีม หุย ออเดอร์แรก หรือว่า
หรือว่า
เอ้า ไม่เหมือนกับที่คุยกันไว้ เอา ออเดอร์แรกนะคะ ก็จะเป็นแซลมอน หาเกลือ แล้วก็พริกไทยดำ ตู้เย็นมีไหม นี่ไง โอ้โห หยิบมาเสียตังค์ด้วยนะคะ นะ มีแซลมอน เขาวางกันอย่างนี้เลยเหรอ ขอโทษนะ sorry ยังไงต่อนะ ใส่พวกเกลือและพริกไทย พริกเกลือ5 พริกไทย5ใช่ไหม เกลือ5นะ เกลือ 1 2 3 4 5 เกลือ5พริกไทยดำ5ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด 1 2 3 4 5 เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบิน เครื่องบิน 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 แล้วก็มี ใส่ในกระทะ นะคะ เอา กระทะอยู่ไหนอะเอาเจอแต่ตะหลิว เอาฮัลโหล กระทะอยู่ไหนเนี่ย คุณผู้ชม อ้าว <laughs> อันนี้แล้วกันนะ เขาว่าไงฮะ เขาว่า ใส่น้ำมันดอกทานตะวัน 10 มิลลิลิตร นี่ไง โอ้โห มาไอ้น้อง มา จัดไป อะ เอาแล้วน้ำมันไปไหนอะตะเกียไม่เห็นเลย อ่ะไหนน้ำมันน่ะ ไหนอะ ไหนอะ ไหนน้ำมันน่ะ เออ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมสูงจังอะ มองไม่เห็นเลยเนี่ย เอามองไกลๆไกลๆอยากรู้มัน เฮ้ย มันมองไม่เห็นจริงๆ 13 เลยอะ เออ ไม่เป็นไรนะ ก็ดีกว่า ขาดนะ เกินหน่อยไม่เป็นไร แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่ ต้องเป็นอันนี้นะ ออเดอร์นี้ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวเราจะเอา ปลา ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็เปิด อ้าว ปิดเตา ปิดเตา โอเค ข้างละกี่วิคะ 60 1 2 3 4 5
A few moments later.
60 เฮ้ย โอ้ เอ้ย เอ้ย อย่างนี้ได้เหรอ มันต้อง อ๋อ มันต้องทำอย่างนี้ เฮ้ย เอ้ย ทำไมมันไหม้อย่างนั้นน่ะ ก็ 60 วิไม่ใช่หรอ อ่ะ 1 2 3
A few moments later.
ปิด โอเค ขอบคุณ แสดงว่าเวลาของเรามันไม่เท่ากันจริงๆนะ แล้วเขาก็บอกว่าอะไร บอกว่าให้ เอาใส่จาน the plate ใช่ไหม ไหนจาน แถวนี้เปล่า ไหน เอาอันนี้แบบ โอ้ย มา อันนี้แล้วกัน นี่ อ่ะ วาง นะคะ รู้สึกจานมันเล็กไปป่ะ เออ เนาะ <laughs> เดี๋ยว ยังหมุน เฮ้ย หุย หุย กรอบนอกนุ่มในนะ โอ้ ดูดีเชียร์ ต่อไป น้ำ 1,000 มิลลิลิตร เกลือ 20 ใส่ pot เหรอ อ่ะ แล้วเรามี pot กี่อันนะ pot อันนั้นเราใส่ไปแล้วป่ะ เนี่ย pot นี้เราใส่ไปแล้ว อ่ะ เราเอา pot เราฝาก <coughs> เราฝากได้ไหม งั้นเราเอาวางก่อน เราต้องใช้อ่ะ อันเล็กก็น่าจะไม่ถึง เอาวางไว้ก่อน นี่อ่ะ ต้องมาวาง ต้องมาหยิบทีละลูกอะนะ เออ อ่ะ อ่ะ เฮ้ย แล้วก็น้ำ เฮ้ย อ๋อ เปิดอย่างนี้นี่เอง เท่าไหร่ละ 1,000 นะ เฮ้ย โอ้โห เป๊ะมาก แล้วก็ใส่เกลือ เกลือ 20 แล้วก็ tomato อีกสัก เอ้ย อะไรนะ 300 เหรอ นี่ปะ นี่ไง อันละ 150 2 อัน <laughs> แล้วก็ทำอะไรต่อคะ ต้มนะคะ ใช่ไหมต้ม 120 นาทีนะ 120 เรามีนาฬิกาจับเวลา ต้มไปเลยนะ 120 นะคะ แล้วก็เอามาใส่จานเสิร์ฟร้อนๆนะคะ เวลามันเดินช้าเนาะ หรือตอนเรานับเร็ว ครัว ในขณะที่ต้มอยู่เนี่ยเรามามองดินฟ้าอากาศนะ ที่นี่เป็นแบบลอสแองเจลิสนะคะ ที่นี่แบบว่าเขาแบบค่อนข้างที่จะแบบมีตึกหลายชั้นนะคะ อยากอยู่สักตึกแบบตึกนู้นนะ ตึกสูงๆตึกนู้นจังเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ ตึกข้างๆ กระจกไม่ค่อยใสเลยอะ ตึกเราใส กระจกใสสุดแล้วนะ เหลือกี่วิแล้วเนี่ย ไหนดูซิ โอ้ย ไปขี้ โอ้ย ขอโทษ sorry รู้สึกว่าจะเห็นคนก็ทำอะไรกันตรงนู้น ตุ๊ดตุ๊ดเห็นเขาทำอะไรกันอยู่ เอ้ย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  ไม่เห็นหรอก ล้อเล่น ล้อเล่น หมดเวลาหรือยังเนี่ย รู้แล้ว ตื่นแล้วค่ะ
A few moments later.
อ่ะ โอเค มันใช้นี้ได้นะ แล้วก็ โอ้โห แล้วจานอย่างเล็ก โอ้โห เอ้า เอาใหม่ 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 เล็ง เล็งดีๆ เอ้า เอาใหม่ เล็ง เล็ง เล็งใหม่ เล็งดีๆ เอ้ย อุ้ยได้ละ อีกอันหนึ่ง อันหนึ่ง อันหนึ่งที่อยู่ในนี้ เออ อ้าว มา เล็ง เล็งดีๆ เล็งดีๆ เอ้ย เอ้ย เอ้า ค่อยๆ ค่อยๆ โอ๊ย เฮ้ย โอ๊ย ได้แล้วมา
โอ้ยได้แล้วมา
<laughs> เอ้ย อุ้ย อุ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว เสิร์ฟค่ะ ถ่าย มีถ่ายรูปด้วย อ้าว ไม่ต้องฟิลเตอร์ อ้าว เสิร์ฟ เสิร์ฟเลยค่ะ เอ้ย นี่ เดี๋ยว ดาวหนึ่งหายไปไหน นะ ไหน ดูคอมเมนต์ซิเขาว่าอะไร รสชาติให้4ดาวนิดๆ เกือบ โอ้ย เลือกเวลาให้เต็ม5เลย สกอร์คะแนนได้4 ทำไมอ่ะ ไหนดูคอมเมนต์ซิเขาบอกว่า อะไร บอกว่ามัน salt not enough ก็คือ เกลือไม่พอ โอ้ อยากกินเกลือก็บอก เดี๋ยวจะได้เอาไปทั้งขวด